ให้กับนักแสดงทั้ง 14 ชุดการแสดงอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ชมหน้าของนักแสดงทั้ง 14 ชุด สวยสดงดงามเลยนะคะ คุณจ๊ะจ๋าคะ
ใช่แล้วนะคะ
มาด้วยผ้าที่เป็นผ้าของอีสานในรูปแบบการแต่งต่างๆ รูปแบบต่างๆตามเนื้อหาที่น้องๆสร้างสรรค์ออกมา
ใช่ค่ะ และเดี๋ยวเราก็จะมาพบกับผู้สร้างสรรค์ผลงานทั้ง 14 ชุดการแสดงพร้อมกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับชุดการแสดงแรกค่ะฟ้อนไทยตักกศิลาเทิดพระบารมีโดยนายวัชรวงศ์สาดีและนางสาวชนบุรีอหันตะค่ะ
การแสดงชุดที่ 2 ค่ะ ฟ้อนเฉลิมล่ามหาราชันค่ะ ผู้สร้างสรรค์ผลงานนางสาวกนกพรศรีอุดม และนางสาววชิราพรพลเชียงสาค่ะ
การแสดงชุดที่ 3 ค่ะฟ้อนเตะหมักบ้าโดยนางสาวกรมลช่างคำค่ะ
การแสดงชุดที่ 4 ค่ะ เรือมปูเจียเปียกแคร์ค่ะ ผู้สร้างสรรค์ผลงาน นางสาวอวัสดาถิ่นสำอาง และนางสาวกาญจนาเรืองเทศค่ะ
การแสดงชุดที่ 5 ค่ะฟ้อนอุสาเสียงฮักโดยนางสาวณัฐวดีเจริญศรีและนางสาวกัญญาณีพรหมดีค่ะ
การแสดงชุดที่ 6 ค่ะ เซิงแห่นางแมว ผู้สร้างสรรค์ผลงาน นายศักดิ์สิทธิ์สารมาศและนางสาวสุภัทราลดโสดาค่ะ
การแสดงชุดที่ 7 ค่ะฟ้อนถวยดำโดยนายอธิวัฒน์เพิ่มขึ้นและนายธนกรแก้วอินค่ะ
การแสดงชุดที่ 8 ค่ะ เรือมโจ๊ะคลึมกันตึมสเรนค่ะ ผู้สร้างสรรค์ผลงาน นายพงศธรยอดดำเนิน และนางสาวสิรินทิพย์กิ่งจันทร์ค่ะ
ผู้สร้างสรรค์ผลงานชุดที่ 9 ค่ะฟ้อนพิมพาวันทาพระพุทธโดยนางสาวสรัญญาธรรมกันหาและนางสาววริษาชัยขุนทศค่ะ
ผู้สร้างสรรค์ผลงานการแสดงชุดที่ 10 ค่ะ ฟ้อนสักการะเท้ามหาชัย ผู้สร้างสรรค์ผลงาน นายวิษณุกูลสุวรรณวงศ์และนางสาวกนิษฐาสอนชาค่ะ
การแสดงชุดที่ 11 ค่ะฟ้อนบ่าวคำสอนเกี้ยวสาวโดยนายสุวิทย์ศรีสมบูรณ์และนางสาวอาพรศิลาโคตรค่ะ
การแสดงชุดที่ 12 ค่ะ ฟ้อนภูษาศรีอุบล ผู้สร้างสรรค์ผลงาน นางสาวคะนึงนิดคำโฮง และนายธีระชัยสิงห์แจ่มค่ะ
การแสดงชุดที่ 13 ค่ะ เรือมจองกราปกาอันปรม โดยนายประวิตรราชวงศ์และนางสาวอ้อมใจสารดีค่ะ
และการแสดงชุดที่ 14 ค่ะ ฟ้อนละหูดเมาะค่ะ ผู้สร้างสรรค์ผลงาน นายวันลบชมภูมิ และนางสาวพนิวันศรีพยอมค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้สร้างสรรค์ผลงานทั้ง 14 ชุดการแสดงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ ขอกราบเรียนเชิญท่านคณะกรรมการ กล่าวประมวลผลการสอบโครงการ ทักษะทางด้านนาฏยศิลป์พื้นเมืองค่ะกราบเรียนเชิญค่ะ
เป็นปีที่คุณยายภูมิใจมากเลยปีนี้ เห็นลูกๆทำหน้าที่ของตัวเองรับผิดชอบ แทบจะหาความบกพร่องยาก คุณยายเป็นคนมาจับผิดนะคุณยายไม่ได้มาจับถูก เพราะลูกๆนักศึกษาที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆมีแต่มาชื่นชมมีคณะกรรมการ1 2 3 4ท่านเป็นผู้มาจับผิดทำไมต้องมาจับผิดเพราะจะได้สะกิดให้ลูกรู้ว่าตัวเองบกพร่องอยู่ตรงไหน แต่ก็พยายามที่จะหาส่วนบกพร่องเกือบไม่เจอ น่าภูมิใจกับลูกๆค่ะที่จริงแล้ว13เป็นรุ่นที่13มารุ่นนี้ กับปีที่แล้วทั้งสถานที่และชุดการแสดง ทุกครั้งแสดงอยู่ที่ลาน หน้าคณะ ตรงนั้น จะไม่เหมือนเวทีตรงนี้ ลักษณะการจัดชุดการแสดง ก็จะแตกต่างกันออกไป มาอยู่ที่ห้องประชุมหรือที่มันเป็นโรงอย่างโรงละครหรือสถานที่ที่เราจะแสดงแบบถาวรนั้นก็ทำให้ลูกตื่นเต้นลูกๆทุกคนเตรียมตัวดีมาก ไม่ทั้งการเข้าออกการจัดรูปแบบการแสดง แต่สิ่งที่ยังตกค้างอยู่ตั้งแต่ครั้งที่1จนถึงครั้งที่13 ปีที่แล้วคุณแม่ก็ได้พูดอยู่ว่า ในเรื่องของงานในเรื่องของการจัดการแสดงนั้น ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์หรืออะไรก็ตาม ลูกตั้งใจที่จะทำชุดการแสดงขึ้นมา แล้วถ้าเรามีอุปกรณ์หรือสื่อ ที่เราควรจะนำมา ให้ผู้ชมได้เข้าใจ ถ้าเราแสดงชุดอะไรก็ตาม เราก็ควรจะมีอุปกรณ์ที่จะต้อง นำมาเป็นสื่อนี่คือส่วนหนึ่ง ส่วนที่สอง อุปกรณ์ที่เรานำมาแสดงนั้น หลักการของการแสดงบนเวที ลูกๆอาจจะลืมไปว่า อุปกรณ์ที่เรานำออกมานั้นเราจะรอให้คนอื่นมาเก็บให้นั้นมันเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นอุปกรณ์ทุกชิ้น เราควรจะหา ท่า หรือรูปแบบของการแสดงนั้นควรจะนำอุปกรณ์ของตัวเอง ในการ แสดง ช่วงที่จบ แต่มาวันนี้ก็อาจจะมีอยู่บ้าง อย่างเช่นเครื่องสังเวยเรื่องนางอ้วเนี่ย แต่ตรงนี้คุณยายพูดตรงๆเลยนะ พอคุณยาย ชมชุดการแสดงที่เสี่ยงทายหา ร่างนางอ้วว่านางไปผูกคอตายอยู่ที่ไหน คุณยายฟัง แต่ก็ข้องใจอยู่นิดหนึ่งว่าทำนองขับร้อง มันเป็นทำนองอะไรก็เลยถามอาจารย์อ้วน ไม่ค่ะไม่เรียกอาจารย์ชัยบดินทร์เรียกอาจารย์อ้วน เป็นทำนองภูไทยบ้านเจ้าบออาจารย์อ้วนก็บอกว่าบอแมน แล้วโทรถามไปอีกก็บอกว่ายังบอแมนเพราะคุณยายฟังเนี่ยคุณยายว่ามันเหมือนเป็นภาษาทางเหนือ ภาษาทางเมืองหลวงพระบางทางเชียงใหม่ เมืองล่วง ไปตลาดแปดบาท มดจอย ฉะนั้นตรงนี้นะคุณยายพอดีคุณยายเดินไปหน้าประตูก็ไปเจอเจ้าของคุณยายเลยถามบอกว่า ลูกทำชุดนี้ใช่ไหมใช่ แล้วลูกพูดภาษาอะไรเอามาร้องเขาบอกว่าเป็นภาษาเมืองหลวงพระบางจากประเทศลาว คุณยายก็เลยข้องใจอยู่นิดหนึ่งนะคะเพราะในเอกสารนั้นบอกว่าการนำเสนอ อย่างตัวหนังสือที่บอกสืบฮอยฮีตอีสานสืบตำนานวัฒนธรรมไอตัวบรรทัดข้างล่างนี่ไม่เท่าไหร่สืบตำนานวัฒนธรรมแต่สืบฮอยฮีตอีสานตรงนี้นะ คุณยายว่านางอ้วบ้านเราก็มีนะลูก ไม่น่าจะไปเอานางอ้วไกลป่านนั้นถึงเมืองหลวงพระบาง ถ้าเอานางอ้วบ้านเราเนี่ย มันมีเลยว่านางอ้วเนี่ย เอาภาษาบ้านเรานั่นแหละพอว่าฟังแล้วจะให้ผู้ชมผู้ฟังเข้าใจตรงนี้ขอโทษนะที่คุณยายพูดตรงๆคุณยายไม่มีปิดบัง แล้วถ้าเผื่ออยากจะให้ชัดเจนขึ้นมาอีกก็ควรจะอยู่ในเอกสารนั้นควรจะ ขยายความว่าชุดนี้มาจากไหนโดยใช้สื่อทำนองหรืออะไรที่มาร้องประกอบค่ะอันนี้คุณยายพูดตรงๆแล้วอีกอันหนึ่งนั้นก็ยังขาดอยู่เช่นเคยในเรื่องของอารมณ์ เพราะว่าลูกๆนักแสดงสุภาพบุรุษ ลูกยังหวานอยู่เลยคุณแม่อยากให้ลูกนะไม่หวาน หวานนั้นให้สุภาพสตรีเขาหวานเถอะ ก็ถามกับอาจารย์ชัยบดินทร์อีก บอกว่าหวานไปไหมอาจารย์ชัยบดินทร์บอกว่าหวานไปคุณแม่ อาจารย์ชัยบดินทร์แน่นอนว่าท่านคงไม่พูดเพราะอาจารย์ชัยบดินทร์รู้อยู่ในใจอยู่แล้ว คุณยายก็เลยขอพูดแทนบอกว่าอยากจะให้ลูกนักแสดงฝ่ายชายนั้นสุภาพบุรุษให้ขึงขังสักนิดหนึ่งชอบผู้สาวจะเกี่ยวพาราสีอันนี้คือส่วนหนึ่งขอเติมขอเสริมอีกอันหนึ่งนั้นคุณยายนั่งดูบางชุดนั้นเราบอกว่าเราคารวะเราบูชา แต่ลีลาท่ารำนั้นมันเป็นเรื่องของสนุกสนาน คุณยายก็พยายามที่จะทำความเข้าใจกับท่ารำแต่พอคุณยายมองลงไปส่วนล่างนั้นหมายถึงเท้าการยกเท้ากับคำว่าบูชานั้นลูกให้พยายามศึกษาตรงนี้ให้ถ่องแท้การบูชาเท้าเราพยายามอย่ายกสูง เพราะสิ่งที่เราบูชานั้นนอกจากพระแล้วคือผู้สร้างบ้านแปลงเมือง ตรงนี้ให้ตระหนักสักนิดหนึ่งนะลูกนะเพราะความ ลูกเวลาแสดงนะลืมไปเพราะความสนุกสนานเข้ามาครอบงำ คุณยายก็เลยอยากจะขอเสริมให้นิดหนึ่งศึกษาให้ดีว่าชุดการแสดงจะเป็นรูปแบบ พิธีกรรมหรือเกี้ยวพาราสีในหมู่ของ อย่างเช่นวรรณกรรมอะไรอย่างนี้นะลูกเราต้องศึกษาให้ชัดเจนว่า รำสนุกกับรำบูชาแตกต่างกันไหม ไม้มือเวลาเราฟ้อนเราเหยียดออกไปเหมือนกันแต่ตรงเท้านั้นลูก ถ้าบูชานั้นเท้าอย่ายกสูง เพราะคุณยายเคยไปแสดงครั้งหนึ่งอยู่ที่กรุงเทพ ก็ถูกคนจัดงานบอกว่าวันนี้วันต้อนรับ เจ้าฟ้า เจ้าเมือง ยกเท้าสูงๆไม่ได้นะแต่นี้เราไม่ได้ต้อนรับเจ้าฟ้าเจ้าเมืองอะไรหรอกแต่ให้ลูกคิดว่าการบูชานั้นเท้าเราอย่ายกขึ้นให้สูงเกินกำลัง ควรจะเอาฝ่าเท้าลงปิดอย่ายกขึ้นให้ ผู้ชมเพิ่นมองเห็นฝ่าเท้า ก็อย่างอื่นนะไม่มีทุกคนตั้งใจทำงานคนแสดงก็ตั้งหน้าตั้งตาแสดง ทุกชุดล้วนแต่เป็นชุดที่สะอาดมากในปีนี้อาจจะสะอาดเพราะเวทีอาจจะสะอาดเพราะสถานที่หรือจะสะอาดเพราะใจคณะกรรมการก็ยังไม่ทราบ ขอจงสะอาดในหน้าที่ที่ลูกๆทุกคนรับ แล้วรับผิดชอบทั้งผู้แสดงและเจ้าของ ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบชุดการแสดงขอขอบใจลูกๆทุกคน คำว่าขอบใจนี่เป็นภาษาบ้านเราขอบคุณถ้าลูกเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณยายคุณยายจะขอบคุณนี่ลูกเป็นลูกเป็นหลานคุณยายจึงขอใช้คำแทนว่าขอบใจขอบใจขอบใจมากๆทุกคนค่ะ
เอาเดี๋ยว สวัสดีครับ จริงๆแล้วปีนี้ก็ได้รับเกียรติอีกครั้งหนึ่งนะครับได้มา ดูลูกๆหลานๆได้ฟ้อน ได้แสดงศิลปวัฒนธรรม ติดตามมาก็หลายรุ่น หลายสิ่งหลายอย่างแม่หวีก็พูดแทนหมดแล้ว จริงๆแล้วไม่มีเกือบจะไม่มีที่ตินะ ปีนี้ ทำได้ดีมากนะครับลูกๆทำได้ดีมากแล้วก็ <laughs> ตัวหนึ่งนะครับที่ ดูแล้วเนี่ยมันก็ขาดไปอยู่นิดนึง ในเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์ นะครับ บางครั้งการที่เรา เป็นตัวตัวหนึ่ง แล้วเราก็ไปแสดงอีกตัวตัวหนึ่ง มันจะทำให้อรรถรสเนี่ยมันลดลงไปนะครับ อย่างที่หนึ่ง แล้วก็เหมือนกับแม่หวีพูดนะครับเวลามีผู้หญิงผู้ชาย ถือว่าการแสดงทุกอย่างนะครับถ้ามีผู้หญิงด้วยผู้ชายด้วย จะเป็นการเขาเรียกว่าหยินหยางที่มันสมดุล ภาษาภูไทยเลยมันดุบเด้งกันนะ คือมันสมดุลกันในการที่จะแสดงออกและจะทำให้เกิดอรรถรสแต่บางอย่าง เราขาดไปนิดนึงคืออาร์ตหรือศิลปะ ของธรรมชาติมันไม่ออก เพราะสายตาผู้ชายที่ไม่ใช่ผู้ชายเนี่ยมันไม่จิกกัน นะครับถ้าเราจะแสดงเนี่ยเราต้องแสดงให้เต็มที่นะครับ และอีกอันหนึ่ง ขอชมเชยนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการเตรียมงาน ผมมาประเมินหลายๆรุ่นนะครับ ตั้งนานแล้วดูการพัฒนาทั้งสเต็ปเท้า ทั้งลีลาท่ารำอะไรต่างๆก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนแทบจะไม่มีที่ติ และก็ขอชมเชยอย่างหนึ่งว่าเอกสารต่างๆที่ทำนะครับเป็นครั้งแรกที่ได้รับก่อนที่จะได้มาเป็นกรรมการนะครับ บางทีรุ่นก่อนๆเนี่ยมาตัดสินได้อาทิตย์สองอาทิตย์ก็ยังไม่มีหนังสืออยู่ แต่ชุดนี้ มีหนังสือก่อนไม่ต่ำกว่า1 สัปดาห์นะครับก็ขอขอบคุณด้วย และอีกอันหนึ่งเอกสารเกี่ยวกับการ แนะนำนะครับ สมบูรณ์แบบ แต่ยังไม่ได้ดูมากนะแต่ว่าดูแล้วคร่าวๆทั้งตัวสะกดทั้งอะไรก็ชัดเจน นะครับแสดงว่าเตรียมตัวมาดีในเรื่องเกี่ยวกับเอกสารนะครับการติดต่อประสานงานใช้ได้กว่ารุ่นก่อนๆ <laughs> และลีลาและท่ารำยอมรับว่าพวกเราเป็นนาฏศิลป์ ฟ้อนสวยอยู่แล้วนะครับไม่ต้องยอก็ได้แต่ละคนที่ผ่านมาในระดับนี้ไม่ธรรมดาผมก็ถือว่า เรานั้น ถ้าเป็นมองถึงโลกเราคือผู้สร้างสรรค์ความสนุกสนาน ไม่ให้คนทะเลาะกันประเทศไหนที่ คนทะเลาะกันไม่มีเสียงเพลงไม่มีเสียงร้องเสียงรำนะครับเพราะฉะนั้น ประเทศไทยของเราก็เช่นกันนะครับเราก็จะผลิตสิ่งเหล่านี้ออกไปเพื่อสร้างสรรค์สังคม เราก็ถือว่าท่าน เป็นไม้แท่นก่อนอแท่นล่ำ ผู้ละวัดห้อยตาผู้ละว่าห้อยปู้ ลุแท่นผอแท่นแหม เพราะนั้นคลื่นลูกหลังย่อมแรงกว่าคลื่นลูกหน้าซึ่งพวกผมแม่หวี แม่ต่อยอาจารย์ คำล่านะครับก็จะ อ่อนแรงลงคลื่นลูกหลังก็จะตามไปเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝาก การแข่งขันในเรื่องเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมเรื่องการแสดงนั้น อย่าไปแข่งกับคนอื่นนะครับขอให้แข่งกับตัวเราเอง ทำไปเรื่อยๆ แสดงแล้วฟ้อนแล้วทำแล้วมีความสุขให้ทำต่อไป เรื่องอย่างอื่นไม่ต้องคิดถึงนะครับถ้าเราคำนึงถึงเวลาเงินตรา อำนาจสิ่งเหล่านั้น เราจะไม่ใช่ศิลปินที่แท้จริงเราจะเป็นศิลปินแค่เปลือก เพราะฉะนั้นอยากจะฝากให้ลูกหลานไว้ว่าทำไปเถอะถ้าเรามีความสุขแต่การฟ้อนในการรำในการแสดงสิ่งเหล่านี้ ให้กำลังใจกับทุกๆคน การให้กำลังใจคือการสร้างคน ความอดทนภาคเพียรคือสร้างความสำเร็จเพราะฉะนั้น ปีนี้ถือว่าสุดยอดนะครับขอชมเชยว่าสุดยอดครับผม ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบเรียนนะคะ คุณแม่ผู้ที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของการแสดงพื้นบ้านของครูนะคะ ก็คือคุณแม่ชวีวรรณนะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่จุดประกายทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของศิลปะการแสดงพื้นบ้านให้กับครูนะคะ แล้วก็คุณพี่นะคะ ซึ่งเป็นเปรียบเสมือนคุณพ่อเจ้าโคตรของครูนะคะ แห่งการฟ้อนอีสาน ก็คือท่านอาจารย์ชัยบดินทร์ แล้วคุณแม่ตุ๊ก คุณแม่เอกนะคะ คุณแม่ด็อกเตอร์ ทั้งสองท่านที่เป็นกำลังใจให้ครูต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆ จนมาถึงวันนี้นะคะ แล้วที่ขาดไม่ได้นะคะ เมื่อกี้เห็นท่านคุณครูนะคะ ท่านอาจารย์วีนาวิสเพนนะคะ ท่านก็กลับแล้วค่ะ ท่านก็มาให้กำลังใจนะคะ แล้วก็อาจารย์คำล่า วันนี้ดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้รับเกียรติมาในวันนี้ ไม่เคยเห็นภาพที่อลังการขนาดนี้เลยในเรื่องของการแสดงพื้นบ้าน มาสอนตั้งแต่รุ่นแรกนะคะ รุ่นพี่ปุ๊กนะ รุ่นแรกค่ะ แล้วก็รุ่นมึนๆนี่รุ่นไหนก็ไม่รู้ นั่งอยู่ข้างหลังเนี่ย อาจารย์นฤบดินทร์ อาจารย์แอนนะคะ แล้วมันให้ความรู้สึกว่า โอ้โห มันสุดยอดจริงๆเลย วันนี้นะคะ เป็นอะไรที่หลากหลายมาก เป็นการแสดงที่บางชุดการแสดงครูไม่เคยเห็นด้วยซ้ำนะคะ อย่างชุดสุดท้ายเนี่ย ยังถามอาจารย์คำล่าว่า ลูกลูก อันแปลว่าหยังหื้อนี่นะ คือไม่รู้ว่าชื่อนี้คืออะไร ไทยบนเนี่ย ภาษาที่ใช้เนี่ย คือใช้ภาษาอะไร อยากรู้อยากเห็นแสดงว่าสิ่งที่ครูรู้อยู่ มันยังไม่มากพอ แต่ลูกๆรู้มากกว่าครู ปรบมือให้กับตัวเองค่ะ สุดยอดเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ชุดการแสดงซึ่งเป็นการแสดงที่สื่อให้เห็นอย่างชัดเจนมากในวันนี้